สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้กะมาพบกับช่องของเน่ channel เนาะ มื้อนี้นี่กะมาแต่อัพคลิปอยู่บ้านตาแลวเนาะ แล้วเฮาไปเติมน้ำมัน แล้วกะนี่สิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศเขาเจ้าตึกสะดุ้งอยู่อันห้วยเนาะ ห้วยกุดจอกเนาะ หรือว่าห้วยกะลาง แล้วกะตอนนี้เฮาก็อยู่บ้านตาแลว เฮากำลังสิกลับเนาะ ตอนขามาเฮาเห็นแต่ว่าฝนตก เฮาก็บ่ได้อยู่เนาะทุกคน เพราะว่าเฮาไปอัพคลิปบ้านเฮาน่ะ สัญญาณบ่ดี มันอัพน่ะ 4-5 ชั่วโมงน่ะยังบ่แล้วเนาะทุกคน นี่ก็เลยได้มาอัพอยู่บ้านตาแลว หรือว่าอยู่บ้านดอนแดงเนาะ แล้วก็เฮาเห็นอันเขาเจ้าตึกสะดุ้งเนาะ ตอนขามา แต่ว่าฝนตกเฮายังอัด แต่ว่าตอนนี้ฝนได้เซาแล้ว เพื่อเฮาอัพคลิปแล้ว แล้วเฮาก็สิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะ ไปเบิ่งหรือว่าไปติดตามไปพร้อมๆ กันเลย แบบนี้ย้อมนี่เนาะ นี่ก็มาไล่อยู่ในห้วยนี่แหละเนาะ นี่ย้อมนี่ นี่ก็มาไล่อยู่ในห้วยนี่เนาะ
โถ
อันนี้มันก็สิเป็นท่งนาเนาะ แต่ว่าทางเว้นมันก็สิเว้นบ่ได้แหละ เพราะว่าน้ำเซาะเนาะ ทางมันเลยฮอม เด้ ก็สิประมาณนี้ เขาเจ้าก็สิตึกสะดุ้งเนาะ อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดแบบป้านลัดไว้เนาะ คันบ่ลัดเนี่ยเนาะ มันก็เป็นห้วยแบบนั้นเนาะ นะสาวคิตตี้ เด้ เบิ่งเขาเจ้าตึกสะดุ้งเนาะ ได้เห็นแต่ฮอย แต่กี้เขาเจ้าก็คือสิแบบตึกหลาย แต่ว่ามันบ่มีปลาเนาะ เขาเจ้าก็เลยเมือนะ เดี๋ยวไทบ้านตาแลวได้ทุกคนสิมาตึกเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเขาเจ้าย่อ ได้อยู่บ่
บ่ บ่
<laughs> บ่ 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 เออ เขาตึกแต่เช้านะ แต่สิได้เนาะ บ้านตาแลวก็สิเป็นบ้านผู้ไทยนะทุกคน เด้ เด้ห้วยเนาะ น้ำก็สิเต็ม เด้ เบื้องนั้นก็สิมีคนตึกเนาะ ก็เฮาก็สิมายืนเบิ่งเนาะ ยืนเบิ่งอยู่แบบนี้แหละ เฮาบ่ได้ตึกสะดุ้ง เฮาบ่ได้ถือสะดุ้งมาเนาะ เขาเจ้าตึกน้ำไหลแบบนี้มันก็สิบ่มีปิงเนาะ นะกิตตี้ เด้ เขาเจ้าจอดรถอยู่เบื้องนั้นเนาะ เขาเจ้าก็สิมาตึกบน น้ำมันท่วมบ่อนเขาเจ้าลัดไว้เนาะ แล้วมันก็เขาเจ้าก็มาตึก ปกติฝนตกเขาเจ้าก็มาตึกอยู่แล้วเนาะ มันก็สิบ่มีปานใดนะทุกคน เด้ เบื้องนั้นเขาเจ้าก็สิตึกคือกันเนาะ ก็สิหลายแถวบ้านตาแลวเนาะ บ้านตาแลวว่านาใต้เนาะ เขาเจ้ามาตึก นี่ บ้านเฮายามฝนตกเนาะ ยามเขาเจ้าก็สิหากินแต่แบบตามธรรมชาติเนาะ บ่ได้ซื้อเขา เดี๋ยวทุกคน สมมุติแบบเซาตึกแล้วเนาะ เขาเจ้าก็สิกู้สะดุ้งแบบนั้นเนาะ กู้แบบนั้น ยามรถมาเขาเจ้าก็สิเลี้ยวขวาเนาะ นี่ประมาณนี้ <laughs> สิเป็นสาวคิตตี้เนาะ เด้ ทางก็สิเปื้อนเนาะทุกคน เด้ มันเป็นท่อเนาะ เออ ท่อน่ะจนไหลอ้อ อันนี้นะ แต่ย่ามันสะลุลงเนาะ คิดท่อน่ะมันไหลเอานะ
เก็บได้
ฮะ แต่ย่ามันไหลลงเนาะ ท่อหลุดนะ เดี๋ยวทุกคน ป้าเมือนะบัดนี้ ค่ะ ทางมันก็สิเปื้อนเนาะ ถ้ายามฝนเนาะ ทางมันก็สิเปื้อน ยามอันฝนตกหลายเนาะ ฝนตกหลายบ้านเฮาก็สิมาตึกคือกันเนาะ ถ้าน้ำอันนี้มันล้นฝั่งอะเนาะ มันเต็มฝั่งนะ บ้านเฮาก็สิมาตึก ว่าถ้ามันบ่หลายบ้านเฮาก็สิบ่ได้มาเนาะทุกคน เด้ ทางมันก็สิเปื้อนเนาะ ไป ไปเฮือนแล้วเฮายังสิปิดคลิปนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปลงไปเบิ่งเขาเจ้าตึกอยู่ได้หั่น ว่าได้บ่ ได้อยู่บ่
นี่พี่น้อง
เดี๋ยวลงมาเบิ่ง
พี่น้อง
เด้
เมื่อวานนี้ก็แบบนี้บ่
จัก เมื่อวานนี้บ่ฮะกับเมื่อคืนนี่ ทุกคน เบิ่งเอายอยบ้านหนึ่งอย่างเนื้อ โอ้
โอ้
บ่มีซ้ำ ปัดเมือนะเฮากะ ตอนนี้นี่กะได้มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปนะทุกคน บ๊ายบาย พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า